ตัวเองไม่ได้เลยเหรอคะ
ไม่ได้เลย
หลังจากดื่มเอโดซีไปเนี่ยกี่ขวดคะคุณพ่อที่ลุกขึ้นนั่งได้
3 ขวดผ่านไปก็ ลุกนั่งได้
ค่ะ
มากินอีก3 ขวดหลังก็ เดินได้
ตอนนี้ช่วยเหลือตัวเองได้
เข้าห้องน้ำได้เอง
การเริ่มแรกเป็นยังไงคะ
ปวดมึนหัว
ค่ะ
ไม่หาย
คุณหมอว่าเป็นเนื้องอกในสมองเหรอคะ
เนื้องอก ครับผม
ค่ะอันนี้เป็นมานานหรือยังคะ
หมอเขาก็บอกว่าเป็นมานานแล้วครับ
ผ่าตัดมาได้กี่เดือนแล้วคะ
5 เดือน
แล้วหลังจากผ่าตัดเป็นยังไงบ้างคะ
นอนติดเตียงตลอดน่าจะ3 เดือนกว่าครับ
หลังจากผ่าตัดก็นอนติดเตียงเลยเหรอคะ
ครับช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
ซึ่งจากเดิม ก็ปกติ
ปกติ
พอนอนติดเตียงแล้วเห็นบอกว่าน้องพูดไม่ได้เลย
พูดไม่ได้เลย
หลังจากดื่มเอโดซีไปเนี่ยกี่ขวดคะคุณพ่อที่ลุกขึ้นนั่งได้
3 ขวดผ่านไปก็ ลุกนั่งได้
ค่ะ
ก็เริ่มพาออกนั่งรถเข็นออกมาข้างนอก
ค่ะ
มากินอีก3 ขวดหลังก็ เดินได้
อ๋อก็เท่ากับว่าทานไปทั้งหมด6 ขวด
ครับ
ก็เริ่มเดินได้เลยคุณพ่อรักษาด้วยวิธีอย่างอื่นด้วยไหมทานอย่างอื่นร่วมด้วยไหม
ไม่มี
ไม่มีเอโดซีอย่างเดียวเลยตอนนี้ช่วยเหลือตัวเองได้
ครับ ได้เข้าห้องน้ำได้เอง
ช่วงก่อนที่ผ่าตัดมาใหม่ๆนี่คือนอนติดเตียงเลย
นอนติดเตียงอย่างเดียวต้องยกต้อง ช่วยกันจะนั่งก็ต้องยกนั่งจะอะไร
ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลยเหรอคะ
ไม่ได้เลย
คุณพ่อมั่นใจไหมคะว่าที่น้องเดินได้เนี่ย จากเอโดซี
มั่นใจครับ
สนใจสั่งซื้อเอโดซีได้ที่คุณสุรัตน์นะคะ ตามเบอร์ที่ติดต่อนี้เลยค่ะ